สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ ลืมชื่อ นี่คือรายการ MindTalk by ooca ค่ะ ซึ่ง ชื่อ มายเอง มายเป็น Branding Manager ของ ooca นั่นเองค่ะ รายการนี้เนี่ย ความจริงแล้ว เราจะมีการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญของ ooca มีการสัมภาษณ์คนที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพจิต แล้วเราก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราว แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันข้อคิดดีๆให้กับผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพจิต ถ้าใครสงสัยเรื่องอะไรเนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามมาได้เลย แล้วเราก็จะมาตอบคำถามเหล่านั้นใน อี พี ต่อๆไป ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆ ไว้เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ บุย บ๊ายบาย